วัสดีค่ะแฟนอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุภาพสุคนวันนี้วันเกิดน้อง
<laughs> วันเกิดน้องเมลี่เนี่ยเหรอน้องเมลี่จะเปิดตัวไหนคะ
พ่อ
ของพ่อใช่ไหมโอ้
Ah, that, I remember what it is now. My robot.
เออเมลี่เลือกเองไงหนูก็เลยรู้ว่า
Yeah.
เราเป็นคนเลือกเองเลยรู้
I
เออ
ใช่ไหม
like it. ขอบคุณค่ะพ่อไม่
พ่อไม่ไม่อยู่วันนี้
พ่อไม่ไม่อยู่ลูกพ่อพ่อไม่ไม่อยู่
เดี๋ยวพ่อไม่เข้ามาดู
<laughs> วันนั้นนั่นหนูจะเปิดตอนนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิด ให้พ่อไม้เปิดให้
Um, for my
เพราะว่ามันต้องใส่
um,
แบตเตอรี่
bird one friend.
เออเอา
Come.
เปิด อันนั้นเป็นอัน
อืม
One.
robot ที่เพื่อนเลือกเขาเลยรู้จักกันนะ
Yeah, I remember.
เอ
A big giant
อ
อันนี้อะไรนี่ sweet ใช่ไหมอัน
sweet.
นี้
I don't know. Is this <gasps> a football?
บ
<laughs>
โอ้โ
อ ล
My new football.
ห
Got a new football now.
ฟุตบอล
You have own football now your own
เพราะว่าฟุตบอลเวลีมันพังแล้วไงลูก
อืม
เอาเล่นกับเพื่อน
นู่นน่ะ
น่ะทำเป็นหมวกเลย
เหมือนมากเลย
Hello. That is a big giant sweet, but now it's a football. I didn't know you brought that.
อันนั้นแม่ซื้อให้เมลีนั่น น่ะ
I didn't know you brought that ขอบคุณค่ะ me.
เอาก็ไม่ให้รู้เนาะเซอร์ไพรส์ไง
That, that.
อันอันนี้ของเมลี
I don't know what that is. You buy random stuff.
อ่า นั่นดีตัวนี้
Buy it. <gasps> The poppet! Poppet. Now I have another poppet. I got more poppets.
ว้าว
นี่ละอันกำลัง
อ้าว
favorite เพิ่นเรียก Pop It เพิ่น
ใช่ไหมที่ไม่ใช่
Yeah, everyone likes it at school.
ที่เขา ซื้อเป็น ข้อมือน่ะหายมันหายไปไหนไม่รู้
จอยไปดูมันไม่มีไง
Everyone likes it at school.
เออ
หมด
มันยังไม่มา
ไม่รู้ ไม่รู้คือ favorite พี่ก็งงคือกันว่าเด็กน้อยทำเล่นทำไม
มาใช่ เขาบอกไม่เขาบอกเขาบอกว่าตอนนี้มัน popular พี่
เออนั่นน่ะ
เออเพราะ
มันดังไม่ใช่พี่เมื่อก่อนมันจะดัง
เออ
น้องน้องเมื่อวันที่เราไปเดินไปดูอะไรก็ไม่มีเนาะที่เดินอยู่
พี่งงมาก
ไม่มีมัน หมด
Oh my god!
เออจอยไปดูอีกร้านหนึ่งเมื่อวานอ่ะมันก็ไม่มีไง
มันดังงั้นอ่ะอืมแค่เนี้ยสนุก
เออ เออ แค่นี้ <laughs> แต่ว่า popular ในใน
เออ
เออ
ทุกที่เลยจะเปลี่ยนจะเขาจะขายเขาจะซื้อเด็กน้อยขายดี
เห็นอยู่ ขายกันเยอะมาก
เขาจะรู้ว่ากระแสไหนเด็กๆชอบไงพี่
อืมอืม
แค่นั่ง
I lost my other poppet.
อืม
แค่นั่งกดเนี่ยนะสนุก
อืม
เออ
อ๋อ
It makes you relaxing.
ไม่เออ
อ๋อ
โอ้ relax
รู้ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ให้เอาให้น้องๆนะให้น้องๆไปเล่นด้วย
เดี๋ยวน้องไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยดีๆแหละอืม
นั่นเออนั่นน่ะก็นั่งกดกดเฉยๆเนี่ยก็จะเออ
เออแค่มีเสียงอ่ะ
พี่ก็งึดหลาย
Stop.
ชอบเห็นไหมเขาบอกว่า ชอบ
I'm going to show it to Maury and Chris. Chris has a very giant one.
อืม
อืม
ก็หนูไม่เลือกเอาใจอันที่
อืม
daddy ให้เลือกเอาอัน หนึ่ง
Yeah, I wanted um,
อืม
Among Us one. This is my dream to have Poppet.
อา
โอ่้
แพงนะไม่ใช่ถูกอะเนี่ยอืม
อืมอืม
ก็ popular ไงนะช่วงไหนที่ว่ากำลัง
I like Poppet. Stop, Poppet.
เอามาทางนี้ลูก
เอ่อกระแสแบบ
Rub it.
แม่ลืมเอานั่นลืมเอาขยะมา
ไอ้นี่ กระแสแบบติด
Is that a giant candy?
ตามกระแส
Is that candy?
candy อืม
My owl!
โอ้ อะไรนะลูก
โอ้โห
I'm gonna name it Hedwig because
ตัว อะไรเนี่ย
Harry Potter's owl.
ฮกนกฮูก
Owl.
นกฮูกอ๋อ
เออ นกฮูกสีขาว
อืม
โอ้โหไหนนะจอยดูสิ
ขนฟูเลย
Naga.
โอ้โห
ดูไกลๆนี่เหมือนตัวอะไรนะ
เออนกฮูกจ้ะ
นกฮูก
The cool.
เพิ่นเลือกเองเพิ่นเองอันนี้อันนี้เซอร์ไพรส์ตัวนี้
Mummy.
น่ะ
Is that a Rubik's Cube? No. It's not as big as that.
ดู สิ
Oh my god, I didn't know you buy that.
เอาเซอร์ไพรส์เนาะ
Oh my gosh, thank you.
อะไรอีกล่ะลูกของกดกดอีกเหรอ
ว่ามันเป็นเกมเป็นเหมือนไม่ใช่เกมเป็นพวกไอแต่ละไอประเทศมีอะไรที่สำคัญน่ะไหม
อ๋อให้ให้เราเรียนรู้ไปด้วย
อืม learn เออ learn ประมาณ
เออ
learn
เออ
สำหรับแปดปีขึ้นไป
อืม
นี่ก็เลย เออ
I don't know any of these questions.
เออนั่นแหละเดี๋ยวหนูก็รู้ไรโอเคอันนี้การ์ดของแม่กับพ่อไหม
Thank you, Cotton Cat.
เดี๋ยวค่อย เปิดอันนี้
Is that unicorn one? No. Is that dolly one?
Come on เร็วๆเอาอ่านดู
Yeah. You grow up so fast.
สิ
โอ้ย
yeah
Eight, and you're growing up so fast.
โอ้
That says in Thai.
โอ้
Today is your birthday, and I hope it is more special than every special moment I share with you. I am so happy I have a wonderful girl like you in my life. I love you so much from Mummy and Daddy.
ว้าวโอ้
อ๋อ
it's special
อือหือ
Mm.
เอาเอาเอาใส่เอาวางไว้นั่นลูก
I like that one.
เออ นี่แหละหนู เลือกเองนี่แหละเพิ่นเลือกเอง
Do you say that?
อ๋อยูนิคอร์น
เออ
Yeah, dot doy,
ตามันทำไมตามันตามันเหลกอะน่ะ
dot doy, dot doy,
ฮะ ยูนิฟอร์มทำไมตามันไม่แคลด
and dot doy,
อะไรนะ
เมื่อกี้
dot doy,
ตดได้ด้วย
อ๋อตดได้ด้วยพี่ว่าจดจดจดอะไรอ๋อตดตดได้ด้วย
dot doy.
<laughs> โอ
แม่
้
dot.
เออ แม่รู้แล้วหนูหนูชอบอันนั้นแหละหนู น่ะ
That's why I like five.
เออน้องเมลาน้องเมลีชอบอะไรแบบตดๆนี่แหละ
เออ ชอบแบบนั้นแหละเด็กน้อยตอนนี้นะ
Puffy, Puffy, how do you take?
เออ
ผู้พี่ฟาดนั่นแหละ
Not Poopy,
เออ
โอเค
Puffy. Her name Puffy.
เออเดี๋ยวค่อยเล่น ทีหลัง อย่าเปิดเอานี้เปิดของอันนี้ของ
How do you take her out?
นัท
ของน้าจอย
นะจอ
ของน้าจอยอ่ะเปิดของน้าจอยดูลูก
ย
Feel fluffy.
ดึงขึ้นไหมคะ
เอาเอาเอารวม
อ๋อจะออกได้โอ้โหใหญ่มาก
เออ To เมลี
Is this tissue paper?
น้าจอยเมลี่
ที่ชุบเลย
น้าจอยแอนดี้พี่พี่ไมค์พี่แอนนะคะ
You welcome
Can
ขอบคุณค่ะ
อืม
Another card.
อืม
เปิดดูสิ
Oh,
ว้
โอ
thank you.
าว
้
อู
โอ้
My own lunchbox.
้
อย่าว้าว
yeah
สวยจังเลยเมลี
มีขวดน้ำด้วยเนาะเมลี่
I got a new one for Christmas too.
เออ
yeah
ลูก
I like that one.
อยู่ไล่ละมันว้าว มีขวดน้ำ
Yeah.
match กันด้วย เออ ดีที
อ๋อเดี๋ยวมีปลีกด้วยคนเนี้ย
เออ
เออ มีปีกด้วยอ่ะ
สะพายไปก็บินไปเลยคนเนี้ย
I could do that at school.
มันมันมันเก็บความ
ความ
นั่นได้ดีข้างในมันจะเหมือนกับว่าคล้ายๆ
Another card.
freezer box เนาะคล้ายๆอย่างนั้นอะ
อืม
Card!
เออค่ะ
Open!
อย่าเอาเพนดูสิลูก เอ้ยแขกไม่รับเชิญก็
แขก แขกรับ
โอ้
มาทีนี้
เชิญอีกค่ะเนี่ยมาได้ยังไงเนี่ย
ขอบคุณค่ะน้าจอย
อ่านหรือยัง
จ้า
Yeah, just read it in my head.
เออเขียนเล็กๆเขียนน้อยๆอืม
อ๋อ read in my head โอเค อ่านในใจ
อ่านในใจ
สองศูนย์นะจอยอ่ะ
นี่ของน้าจอย
Mega Doodoo. It's very heavy.
อยากเปิดร้ายถ้าเปิดของขวัญนี่
Another card.
ไอเราคนห่อเนี่ยสิ
เออ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เอาเปิดดู
Feels very heavy. Is
บี
เออ
this an
ด้วยเนี่ย
Xbox? No.
Xbox
อ่า you have to see
That's it. Not that
Xbox ด้วยนะโห
อันนี้ Xbox ค่ะเนี่ยโอ้โห
is. Not.
เออ
เด็กก็ชอบเปิดอย่างเงี้ยต้องห่อเยอะๆเออ
แมนเออ
I see it. That. What is it?
What is it?
นะ
Tuck shop. <gasps>
ว้าว
โอ้โหชอบนะ
Sweet!
เดาเดาเดา
And little card.
ชอบมากเลยสวีท
Tiny card.
เออ
เนาะโอ้โห
แม่ก็ชอบ
เออ
แม่
It's like
เอาไปกินทุกวันพ่อก็ชอบ
ใช่ไหม
นี่อีกกระป๋องนึงลูก
Oh, nom nom nom! Is this another sweet?
นี่ใส่ ใส่ถุงนะ
มันหนักมันสองโลแล้วมั้งนะเขาเขียนไว้น่ะ
อืมเนี่ย
เออ
กล่องเออหนัก
โอ้
Tissue paper again.
เออ
ฮะ
There's tissue paper again.
กิโลน้อง
Tissue paper นะ
Again.
กี่กรัมเนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบกรัม
No other card.
อืมเกือบกิโลเจ็ดขีด
เกือบโลอ่ะ
แปดขีด
อืม
Come on, open. Open.
นี่จะออกเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
You wrap this good.
อืมเปรี้ยวหวาน
อืม
ใช่ไหมเราก็ ไม่รู้นะว่าเปรี้ยวหวาน
You wrap this good.
ไม่ดูน้ำตาลนี้จะเอาไปเปรี้ยวเพราะว่า
I can't open it.
เพราะว่าอันไหนไม่มีน้ำตาลมันแข็ง
Wow, gummy worms.
อันนี้จะไม่เปรี้ยว
Gummy worms.
อ๋อคุณรู้ก็มี worm
They smell nice.
worm ก็มี worm
Oh.
เวิร์ม
Gummy worms.
หนอนหนอน
หนอน
Gummy worms.
หนอน
ก็มี worm
Why are they only for ten p?
อื ม
Or ten pounds?
No, ten p is for one in there.
อืม
What, ten p?
Yeah, for one worm.
Yeah.
For one for one this for one worm
One worm is ten p.
yeah
You have to pay one thousand p.
And you see when people sell, then they they have a lot.
อืม อ่ะของน้อง เปิดยังไงเนี่ยติดนั้นเยอะด้วยเนี่ยตะหาย
อันนี้ของน้าน้องอันนี้
Nano, Nanong, keep it secret.
ติดมาเยอะด้วยพี่
Keep secret
โอเคต้องหาอะไรมาที่นี่เขา
Secret.
ไปเอาไปเอากรรไกรมาเมลี
Nanong secret talk.
เออเนี่ยสิจะได้เก็บเก็บถุงไว้ใช้ได้
อืม
Party chair.
เออสิ่งพี่สายบอกเออ
เราต้องแบบ
A big giant notebook. <gasps>
เนี่ย
Wow, that's cool.
ว้าว
ไหนได้
I would like to read that.
อย่าไหนแม่ดูสิลูก
It's very big.
แม่ดีชอบอ่านนะ
What? It's like a pocket.
ก็ perfect ไงลูก
อื ม
อืม
It looks like one.
เนี่ยนี่เป็น
เออก็เหมือนที่หนูกดนั่นแหละ
What is this?
เนี่ยมันเขียนว่า
โอ้แบบใหม่เมลี
โอ้
เออ ไม่มีเหมือนใครทีนี้เอาทีนี้
ว้าว
ทีนี้เพื่อนๆเห็นแล้ววันเนี้ย
อืม
I freak of it.
เนอะ เปิดเออ
Oh.
เออเห็นไหมล่ะ
เห็นนะเออนะ
<laughs> improve ไหม
แต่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 ดูไปดูมามันเหมือน
You're
bear นะพี่เนาะ white bear เนาะ
อืม
เออน่าเห็นไหมล่ะก็มีอีกทีเนี้ย
เป็นสีสีด้วยเมลี
เออ
สะท้อนแสง
ใช่ไหม
เออ
ท้อนแสงอ่ะ
มัน
กลางคืนเนี่ยเนาะกลางคืนเนี่ยจะท้อนแสงเนี่ย
มีมีเสียงอืม
The eyes.
ก็จะอายเออนั่น
เออนะ
นั่นนะนะจอยดูอีกข้างหนึ่งสิเป็นยังไงเออข้างหนึ่งไม่มีน่าน่าน่าจะทำน่าจะทำให้เหมือนสองข้างให้มีลูก
ไม่มี
เออเออ
ตาเนาะ
ไม่มีตา
ไม่ไม่มีตามันหลับมัน
อืมจะดังป๊อปป๊อปแค่นี้เอง
อีกข้างหนึ่งลืมตา
เออนี่แหละ
แต่น้องเมลีอันนี้ไม่เหมือนใครแล้วนะนะลูกอันเนี้ย
ไปถามเขาว่ามันมันมันบอกเขาเล่นยังไงมันก็จะกดแล้วก็ดังป๊อปป๊อปเขาจะมีเสียงเนี่ยเด็กชอบ
อืม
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 คนอื่นคอปปี้
การการเรียนรู้เนาะ
อืมมีอะไรลูกการ์ดนี่ไงการ์ด
เอาเอาการ์ดเนี่ยนี่ไงเอาอ่านการ์ดนะน้องดูสิ
ถุงเก็บเอาไว้
Yellow card.
อืม Yellow card
Grandma favorite colour.
Yellow ใช่ไหม Grandma like yellow
Yeah. How how old you are? I am eight. To Maybe, happy birthday. Hoping your day be as special as you are.
เออ
เอ
Welcome.
thank you ขอบคุณค่ะเอานี่ของอันน่ะของเลสลี่ไหมนี่
อ
Leslie and Mervyn.
อืม อันเมอร์วินจากฟาร์มแกะของขวัญดูสิ
Sunrise Farm.
เนี่ย
She just gave me this on birthday.
วันที่เด็กๆรอคอยก็อย่างเงี้ยจ้ะ
ใช่อืม
Nothing yet.
นางอยากแกะตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะ
Oh my god!
เออนางอยาก เปิด
Oh my god!
โอ้ sweet ว้าว
ว้าว sweet another sweet and
Sweet! Oh, blanket.
อ๋อไม่ใช่บ้านแกะเสื้อ
Blanket โพส
Oh,
บางเกตเลย
thank you.
Have blanket ดูดิ
ว้าว
It's nice มันเหมือนข้อเสื้อคอกระเช้าเลยอ่ะ
เออเหมือนเสื้อบ้านเราเนาะ
มือสวย
เออ
เออ
สวยด้วยนะ
สวยใส่ใส่สบาย
สวยสวย
ว้าว
ใส่กางเกงขาสั้นน่ารัก
เออ
Daddy will eat all of that.
ใส่สบายเลย
You daddy or you?
สวย
ไม่เอานี่โอ้การ์ดสวยลูกอ่ะ
Number eight.
อย่า number eight โอ้
Ten pounds!
โอ้
เอามาให้แม่
I no, I got thirty-seven
โอ้
เห็นไหมน่ะ
pounds.
เยอะจังเลย
ไม่ได้ตังค์เยอะด้วย
เออ
แล้วนางก็เก็บเอาไว้ไป holiday
เฮ้ยมีตังค์พอไหมมีไหม
เออมีไหม
Mummy, why is Claire not in there? Zoe in there.
เออก็ทุกคนนั่นแหละในฟาร์มมาลูกโอเค
Zoe there.
thank you very much นี่ล่ะ
Aw, thank you.
เดี๋ยวตอนบ่ายๆหนูค่อยค่อยเปิดของย่าของเพื่อนๆหนู
Yeah, Grandma come at eleven.
โอเค ขอบคุณจ้านะจอยนะน้อง ขอบคุณนะคะ ที่มาทำให้น้องมิลลี่มีความสุขนะคะ
จ้า
Happy birthday.
โอ้
Went shopping.
Yeah, no.
<laughs>
ไปถอดรองเท้าออกเร็วลูกเร็ว
Um, um,
ใคร
Hillary,
เฮลารี
those two. You look at them first, and then you. I don't know what it is.
Aww. Oh, that, that what Joy has.
Oh. Oh!
ว้าว เหมือน
That what Joy has.
เออเม รีชอบเลยนี่ที่น้าจอยมีเนี่ย มันเอาไปเต้นไอเต้น
เออ
dancing ไหมลูกเอาไปวางไว้แดด
My husband have like that, but uh blue color. We put outside the the window and then dancing.
Yeah
Put in your dad car.
Yeah, that what.
solar cell เออ solar cell เขาเนี่ย
Put in Daddy car.
เออ put in
โอ้ <laughs> กระโดดแล้ว
Look, that's for you. For you to go into your,
Mm.
into your um,
Money box.
money box.
Ooh.
โอ้ยไม่ต้องเอามาหรอกจะว่าอย่างว่าต้อง
Oh my god.
อืม
Oh my gosh. Thank you.
Oh.
แม่ แม่
จ้า
มีของ
ป้า
โอ้
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยป้า
ได้ขอหน่อย
ไปไปแล้วก็จะทำงานนะ
ขอบคุณค่าย่าหรือยัง
Yeah.
ไม่การเอาตังค์ติดตัวติดตัวไปด้วยนะตอน
Forty.
โอ้มันเอาไปติดตัวของมัน
ไปด้วย
เออ
อยากเตือนมั้ง
Sixty.
เออ
That's makes for you because your age, you see.
Eighty. Eighty pounds.
Eighty for eight, yeah.
Thank you.
What are you going to put it? What, what are you going to do with them then?
I've got another one.
No, don't leave them in there.
แบบ ว่าให้เขา
You might.
I got another one.
Oh, yes.
It's from uh, Leslie. From Leslie.
Right.
I got ninety
แบบว่า
Have
pounds.
ของแบบว่าไอ้น้อง
you? Here, get, get these done then.
ที่ไหน ของเป้
Twenty.
Before uh, others come.
Hey, Mum,
จ้า
I got one hundred twenty-seven pounds.
ว้าวโอ้ไม่รีรวยแล้วทีนี้เนี่ย
I'm rich.
ฮะ
Look at all them.
Oh gosh, thank you.
Look at all them you've got there.
Got more sweets.
Yeah.
น้องก็เลยว่าให้น้องมานอน
Mm.
ได้ไหม
Here, get them then.
I think I know what this is.
Yeah, you did.
เออว่าเอา
My Minecraft Lego set.
ของญาติเขา คนอื่นจะมานอนบ้าน
Finally, I get it.
Not,
And I know what that is.
oh, do we know?
Yeah, we know what.
Mind these don't get.
<gasps> Monopoly!
Monopoly!
Yeah, my favourite.
Monopoly!
Yeah, hooray! Puppy.
Right, so them want to go up there, in there then.
That's cool.
เอาแม่ลีไม่ดูกล้องแม่เลย <laughs> แม่เอากล้องตั้งไว้ลูกกับยาไปคนละทาง <laughs> ว้าเมลีรวยแล้วบัดนี้ เอาไปใส่ธนาคารเด้อย่าว่า เอาเข้าธนาคาร I say put in the bank, tell her put in the bank.
Yeah.
No, no!
เอาโนได้ยังไงลูก <laughs>
What is that?
Say thank you เมลี
Thank you. Is that a huge Kerberos? Oh my god, what is that?
ว้าว
What?
What?
ว้าว
We went to the toy shop and we got.
โอ้ ยจอย
You can you stand on it.
อ๋อ Can you show Olivia?
Dada. I'm going to P C World.
โอ้
I don't know how to do it. Wait, I, wait, I know. There, Maylee, Maylee.
You have to, you have to
เอาคริสเตียนโชว์เมลี่
You need to balance on it. Me to somehow balance on it.
เออ need to balance.
Maylee, there's another bag, and then there's a box.
Wow.
Unicorn activity kit.
I'm not too bad. Not so bad. I couldn't believe.
Wow. There's also this that my mum wrote. Okay, thank you.
Say thank you.
Then there's another bag
Wow.
Thank you, darling.
with another present. There's a bag with a present as well.
Thank you.
This is right here. Wait, wait, wait.
สองตัวนี้ก็จะเป็นของน้าจอยจ้าน้าจอยศรีสะเกษที่มาที่หลังเพื่อน แล้วก็ขนมช็อกโกแลตว่างั้นจ้ะ <laughs> แต่ว่าเด็กน้อยเอาไปกินกันหมดแล้วขนมช็อกโกแลตนี่แหละน้องมินีชอบมากๆเลย ตัวนี้เพื่อนมีอีกมีอยู่หนึ่งตัวเอาให้โอลิเวียแล้วเพราะมันเหมือนคล้ายๆกัน แต่คนละคนละอย่างก็เขาเรียกว่าคนละชุดเฉยๆน้องมินีว่า เพื่อนก็ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาให้โอลิเวียนี่แหละจากน้าจอยจ้ะที่มาทีหลังเพื่อนน้าจอยศรีสะเกษจ้ะอันนี้จากเพื่อนเพื่อนเพื่อนชอบมากหมาพี่น้องจากเพื่อนที่สองคนน่ะนะคะ ลูกครึ่งฟิลิปปินส์แล้วก็ขนมอะไรไม่รู้ เอาไปแกะกินกันหมดแล้วเพราะว่าทรายไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายด้วยค่ะ ตอนนั้นนะขอบคุณทุกคนนะนี่เดี๋ยวก็ถ่ายให้กันดูจ้ะว่าเขาให้อะไรกันบ้างเด็กน้อยดีใจค่ะ ของเล่นอะไรพวกนี้เท่าจ้ะพี่น้องคะตามสไตล์เด็กน้อยจ้ะได้อะไรเขาก็ดีใจหมดแล้วพี่น้องมันน่ารักนะพี่น้อง <laughs> น้องไม่ได้ดีใจมากเลยค่ะ ได้การ์ดจากเพื่อนๆแล้วก็น้าๆทุกคนแล้วก็เพื่อนบ้านนะจ๊ะสองอันนี้เป็นของเพื่อนเพื่อนเห็นไหมไปซื้อแสดงว่าซื้อร้านเดียวกับของแม่ทรายกับพ่อใหม่นะจ๊ะแล้วก็เป็นพวกของน้าจอยน้าน้องน้าน้าจอยสองจอยแล้วก็เพื่อนบ้านจ้ะเพื่อนข้างบ้านเขาเอามาใส่ไว้ให้ แล้วก็ของคุณย่านี่คุณย่า grand สำหรับ granddaughter เพื่อนโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะนี่แหละแล้วก็ของเพื่อนของโอลิเวียของแม่โอลิเวียจ้ะพี่น้องค่ะ